อาหารสมองกับ The BookTeller ของคุณผู้ฟังในตอนนี้ครับ จะมาชวนสำรวจ แปด นิสัยเล็กๆ ซึ่งเป็น แปด นิสัยเล็กๆ ในชีวิตประจำวันแบบนักปราชญ์ระดับโลก ที่ควรค่าแก่การทำตามอย่างยิ่ง ในตอนนี้ครับเราจะได้พบกับหลายปรมาจารย์ เช่น เล่าจื้อ โสเครติส อริสโตเติล และบุคคลท่านอื่นอีกมากมาย เราลองมาฟังครับว่าจะมีนิสัยประจำวันอะไรบ้าง ที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับวันนี้ของเราได้ เริ่มกันที่อริสโตเติลครับ นักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงแห่งกรีกโบราณ ผู้ที่เคยมีชีวิตอยู่ในช่วง สามร้อยแปดสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล เขาเป็นอดีตลูกศิษย์ของเพลโต และยังเป็นพระอาจารย์ของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างอเล็กซานเดอร์มหาราช นิสัยประจำวันอย่างแรกในแบบของอริสโตเติลก็คือ จงฝึกให้ความดีเป็นพื้นฐานของจิตใจ อริสโตเติลมีหลักคิดประจำวันเกี่ยวกับคุณธรรมในชีวิตที่ว่า คุณธรรมนั้นเป็นทักษะของความดีที่คนเราควรจะพยายามทำให้ดีตลอดทั้งชีวิต ว่ากันว่าอริสโตเติลให้ความสำคัญกับการมีคุณธรรมให้เป็นเลิศในทุกด้านของชีวิต เช่นคุณธรรมด้านความกล้าหาญ ความพอประมาณหรือมิตรภาพ เพราะในแต่ละวันครับชีวิตของเรามักจะมีบททดสอบคุณธรรมในใจของเราเสมอ ซึ่งการที่เรามีคุณธรรมในจิตใจนั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยการทำหรือฝึกแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้น หรือทำแค่ครั้งเดียวมันคงไม่พอการที่เราจะเป็นคนที่มีคุณธรรมและความดีในใจได้ เราต้องฝึกทำเป็นนิสัย ถึงจะได้เป็นคนที่มีคุณธรรมอย่างแท้จริง หรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ จงฝึกให้ความดีนั้นเป็นพื้นฐานของจิตใจของเราครับ ต่อมานิสัยเล็กๆในชีวิตประจำวันอย่างที่สองครับ ก็มาจากอริสโตเติลเช่นกัน นั่นก็คือ จงใช้เวลากับเพื่อนของคุณให้มากขึ้น อริสโตเติลมีความเชื่อว่ามิตรภาพนั้นมีความสำคัญต่อการมีชีวิตที่ดี และมิตรภาพที่เราทุกคนควรมีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจก็คือ มิตรภาพที่คนสองคนนั้นเห็นคุณค่าของกันและกันในฐานะมนุษย์ ไม่ใช่ฐานะที่เป็นเครื่องมือที่หยิบฉวยเอาผลประโยชน์ เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จของใครคนหนึ่งเท่านั้น หรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ เพื่อนที่ดีนั้นไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว หากตอนนี้ครับคุณฟังมีเพื่อนที่ดีแล้ว รู้สึกว่าช่วงนี้ห่างเหินกันจัง ก็ลองโทรไปหากันสักหน่อย ทักแชทไปสวัสดีวันพุธ วันพฤหัสก็ได้ แซวเล่นกันเหมือนวันวาน อย่าปล่อยให้มิตรภาพนั้นเหี่ยวแห้งและเฉาไปนะครับ ถัดมานิสัยเล็กๆในชีวิตประจำวันอย่างที่สามครับมาจากปรมาจารย์เล่าจื่อนักปราชญ์ชาวจีนโบราณผู้ที่มีชีวิตอยู่ราว หกร้อยถึงห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล นิสัยนี้ของเล่าจื่อก็คือจงใช้ชีวิตดั่งสายน้ำ จงใช้ชีวิตดั่งสายน้ำมาจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิงคัมภีร์เต๋าที่มีความสำคัญต่อชาวจีนมีบทหนึ่งในเต้าเต๋อจิงครับเปรียบชีวิตดั่งสายน้ำซึ่งคนเราก็ควรใช้ชีวิตเหมือนกับสายน้ำที่ใจกว้างนุ่มนวลและไหลลื่นบริสุทธิ์ อ่อนแอจึงรอดอ่อนโยนดำรงอยู่ไม่มีอะไรอ่อนกว่าน้ำแต่ยังไม่มีอะไรที่เข้มแข็งมาทำลายน้ำได้ หากคนเราใช้ชีวิตดั่งสายน้ำครับเราจะเป็นคนที่สามารถปรับตัวกับทุกๆปัญหาทุกๆสถานการณ์ที่เราเจอเราสามารถไหลไปได้ทุกที่และแม้กระทั่งทำให้หินนั้นสึกกร่อนได้ ชีวิตนั้นช่างบอบบางเหมือนกับน้ำใช่ไหมครับมันนุ่มและอ่อนโยนแต่ขณะเดียวกันมันก็มีความแข็งแกร่งเช่นเดียวกัน สายน้ำมีความมุ่งมั่นที่จะไหลไปข้างหน้าแม้ว่าไม่รู้จะต้องพบเจอกับอุปสรรคแบบใดก็ตามชีวิตของคนเราก็เช่นกันหากมีความมุ่งมั่นมากพอก็ไม่มีอะไรที่ความมุ่งมั่นของมนุษย์เอาชนะไม่ได้ ถัดมานิสัยอย่างที่สี่ที่ควรค่าแก่การทำตามที่เป็นในแบบของเซอร์เอินเคียเคอร์กอร์ นักปรัชญาชาวเดนมาร์กในสมัยคริสตศตวรรษที่สิบเก้านิสัยในแบบของเขาก็คืออย่าเกียจคร้านที่จะก้าวเดิน เหนือสิ่งอื่นใดอย่าละทิ้งความปรารถนาที่จะเดินทุกๆวัน เมื่อฉันเดินฉันจึงได้เข้าสู่สภาวะความเป็นอยู่ที่ดีและห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อฉันเดินฉันจึงได้เข้าไปในความคิดที่ดีที่สุดของตัวเอง และฉันรู้ว่าไม่มีความคิดใดที่จะเป็นภาระหนักเกินไปจนไม่มีใครสามารถเดินออกจากความคิดนั้นได้ แต่การนั่งเฉยๆนั่งนิ่งๆนั่งนานๆก็ยิ่งจะรู้สึกไม่สบาย ดังนั้นในแต่ละวันหากได้เดินทั้งความคิดจิตใจและร่างกายก็จะเป็นไปในทางที่ดี นี่คือคำกล่าวของเซอร์เอิญที่ในช่วงวัยหนุ่มนั้นเขามีสุขภาพไม่ค่อยดีนักแต่เมื่อเซอร์เอิญได้พยายามให้ตัวเองนั้นได้ออกไปเดินเป็นประจำทำให้เขาค่อยๆเอาชนะข้อบกพร่องด้านสุขภาพความวิตกกังวลในใจแถมยังได้ครุ่นคิดถึงความคิดต่างๆจนออกมาเป็นงานเขียนที่งดงามมากมาย สิ่งเหล่านี้ครับล้วนได้จากการเดินทั้งสิ้น อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าการเดินมีประโยชน์มากมายทั้งในด้านสุขภาพจิตใจและความคิด เหมือนที่เขาว่ากันว่ายาที่ดีที่สุดของมนุษย์ก็คือการเดิน หากวันนี้คุณฟังยังมีโอกาสได้ก้าวเดินอย่าเกียจคร้านที่จะเดินนะครับ ถัดมานิสัยที่ห้าจากนักปราชญ์ชาวดัตช์เชื้อสายยิวโปรตุเกสสำนักเหตุผลนิยม นั่นก็คือบารุกสปิโนซา นิสัยที่น่าทำตามในแบบของเขาก็คือ จงมอบพลังงานดีๆ ให้กับตัวเองและผู้อื่น บารุกสปิโนซาครับได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้วางรากฐานสำคัญให้กับยุคแสงสว่างแห่งปัญญาของยุโรป และได้รับการยกย่องว่าเป็นนักคิดทางจริยศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกของเรา ความคิดที่ตกผลึกของสปิโนซาคือความคิดเกี่ยวกับพระเจ้าครับ เขาบอกว่าพระเจ้ากับธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งเดียวกัน ความมีอยู่และบทบาทของพระเจ้าก็คือสภาพการดำรงอยู่และความเป็นไปของธรรมชาติ พระเจ้าเป็นทุกสิ่งในธรรมชาติและจักรวาล พระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดของจักรวาลเช่นกัน แต่พระเจ้าไม่ได้มีความสำคัญเป็นพิเศษแก่มนุษย์คนใดคนหนึ่งเป็นการเฉพาะ ซึ่งความคิดความเชื่อนี่ครับเป็นความคิดความเชื่อแบบเดียวกันกับไอน์สไตน์ที่มีต่อพระเจ้าด้วย และสปิโนซาครับยังเชื่อว่าจักรวาลเป็นสิ่งที่กำหนดได้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกัน หากเราส่งพลังงานดีๆให้กับตัวเองและผู้อื่น ก็เป็นไปได้ว่าสิ่งดีๆนั้นจะถูกดึงดูดเข้าหากัน และย้อนกลับเข้ามาหาตัวเรา เช่นเดียวกับพลังงานด้านลบที่สามารถย้อนกลับเข้ามาทำลายชีวิตของเราได้เช่นกัน ดังนั้นครับเตือนตัวเองไว้เสมอว่าถ้าหากเราพูดหรือคิดอย่างไร สมองและหัวใจก็จะเชื่ออย่างนั้น ในแต่ละวันครับ หากคุณฟังอยากให้ชีวิตของตัวเองมีเรื่องดีๆผ่านเข้ามาบ้าง ลองเริ่มต้นง่ายๆด้วยการพูดและคิดในสิ่งที่ดี ส่งพลังงานที่ดีพลังงานด้านบวกออกไปให้กับคนรอบข้าง รวมถึงส่งพลังงานที่ดีนั้นให้กับตัวเราเองด้วยนะครับ ถัดมานิสัยประจำวันอย่างที่หกที่ควรค่าแก่การทำตาม นิสัยนี้เป็นแบบของโซเครติสครับ นักปราชญ์แห่งกรีกโบราณที่มีอายุอยู่ในช่วง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งถือว่าเป็นผู้วางรากฐานของปรัชญาตะวันตก นิสัยที่น่าทำตามในแบบของเขาก็คือ จงหมั่นตรวจสอบเป้าหมายชีวิตและความเชื่อของคุณ ปรัชญาการใช้ชีวิตของโซเครติสไม่เป็นสองรองใคร ปรัชญาของเขานั้นผ่านการตีความต่างๆนานา และยังคงดำรงอยู่ในหนังสือยุคใหม่หลายเล่มในยุคปัจจุบัน เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ บ่อยครั้งครับ ที่โซเครติสจะหมั่นตรวจสอบความเชื่อทุกประการที่ตนเองมี หรือที่ได้รับฟังมาจากผู้อื่น โดยไม่สนใจว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม เพื่อทำการค้นหาว่าเรื่องนั้นมีความจริงหรือเท็จอย่างไร ในทุกๆวันของโซเครติสครับ ก็มักจะเดินไปตามบ้านเรือนต่างๆ และขอให้ผู้คนนั้นนิยามถ้อยศัพท์และความเชื่อที่มี เช่นความคิดเกี่ยวกับเรื่องความกล้าหาญ ความรัก สังคมการเมืองเป็นต้น นิสัยของโสเครติสครับเป็นคนที่เปิดกว้างทางความคิดจึงทำให้เขานั้นเป็นผู้มีปัญญามีวิจารณญาณในการคิดจนทำให้เขานั้นเป็นที่น่าหวาดหวั่นแก่ราชอาณาจักร แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับนิสัยประจำวันของโสเครติสนี้คนเราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้โดยให้เราหมั่นตรวจสอบเป้าหมายของเราในทุกๆปีเพราะเป้าหมายของเราที่เคยตั้งไว้นั้นตอนนี้เรารู้สึกกับมันยังไงบ้างเราต้องปรับต้องเปลี่ยนมันตรงไหนบ้างหรือมีอะไรที่เราควรใส่ใจเพิ่มหรือลดลงเพราะชีวิตของเราเปลี่ยนไปทุกวันใช่ไหมครับเป้าหมายที่เคยตั้งไว้เมื่อช่วงวัยหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งอาจจะไม่ตอบโจทย์กับชีวิตของเราในช่วงปัจจุบันก็ได้และสิ่งที่เราเคยคิดถูกเคยเชื่อว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องพอมาวันนี้เราอาจจะได้ค้นพบความจริงบางอย่างมันอาจจะทำให้เราต้องเปลี่ยนความคิดความเชื่อใหม่ก็ได้ไม่ใช่การเชื่อแบบงมงายหน้ามืดตามัวไม่ฟังใครทั้งนั้นใช่ไหมครับ ดังนั้นนิสัยนี้สำคัญมากกับโลกปัจจุบันของเราจงเป็นคนที่เปิดกว้างทางความคิดอย่าเพียงแต่ยึดติดกับความคิดเดิมๆเปิดรับความคิดเห็นความเชื่อความรู้ใหม่ๆและรู้จักตั้งคำถามกับสิ่งที่มองดูแล้วไม่ถูกต้องนะครับ เรามาต่อกันที่นิสัยในชีวิตประจำวันอย่างที่เจ็ดที่ควรค่าแก่การทำตามนิสัยนี้เป็นในแบบของฟรีดริช นิเชอนักปรัชญาชาวเยอรมันผู้โด่งดังในศตวรรษที่สิบเก้า นิสัยที่น่าทำตามของเขาก็คือจงเป็นคนที่คนอื่นคาดหวังให้น้อยลงแต่จงเป็นคนที่คุณอยากเป็นให้มากขึ้น นี่คือนิสัยประจำวันที่มีความเชื่อในเจตจำนงเสรีโดยไม่ยึดติดกับชุดความคิดใดความคิดหนึ่งกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษเพราะนิเชอเขาเชื่อว่าคนเรานั้นไม่ว่าจะเติบโตขึ้นมาจากกรอบทางสังคมใดๆหรือถูกสังคมแบบใดครอบงำอยู่ก็ตามคนเราควรยอมรับชีวิตของเราในแบบที่เป็นตัวเรา งานเขียนของนิเชอครับจึงย้ำเสมอถึงการมองในมุมต่างๆตามความเป็นจริงซึ่งเขาเรียกมนุษย์ที่สำเร็จจากการละตนออกจากระเบียบคิดต่างๆออกจากความเชื่อออกจากวัฒนธรรมต่างๆว่าอภิมนุษย์อภิมนุษย์คำนี้ในความหมายของนิเชอไม่ใช่มนุษย์ที่มีพลังวิเศษเหนือธรรมชาติแต่หมายถึงผู้ที่ไม่ได้ย่ำตามกรอบศีลธรรมแบบดั้งเดิมที่ถูกสร้างขึ้นและอยู่เหนือวิธีคิดของกรอบแบบดั้งเดิมจนสามารถเกิดการตระหนักรู้ได้ด้วยตนเอง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือคนเราครับที่มีความคิดเป็นของตัวเองที่รู้จักคิดว่าอันไหนผิดอันไหนถูกอันไหนที่ควรทำตามหรืออันไหนที่ไม่ควรทำตามคนที่มีความคิดเป็นอิสระมีความคิดที่ไม่ยึดติดกับใครหรือสังคมใดสังคมหนึ่ง สิ่งนี้ครับเราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้โดยการเป็นคนที่คนอื่นคาดหวังให้น้อยลงเพราะเราทำตามที่คนอื่นคาดหวังไม่ได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับการตั้งใจว่าจะไม่ทำให้ใครผิดหวังเลยจึงอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นผิดหวังในตัวเองเสียเอง จงทบทวนตัวเองอยู่เสมอว่าเรานั้นต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองนั้นคิดว่าดีเหมาะสมกับตัวเองดีกว่าการเปลี่ยนตัวเองตามกระแสนิยมตามคนอื่นหรือเปลี่ยนเพื่อคนอื่นตลอดเวลา ดังนั้นครับจงมีจุดยืนในสิ่งที่เป็นตัวเอง เลิกเป็นตามคนในสังคมที่ไม่ได้เหมาะกับตัวเรา แต่จงเป็นคนที่เราอยากเป็นให้มากขึ้น ใช้ชีวิตในแบบที่เราคิดว่ามันเหมาะสมกับตัวเรานะครับ และสุดท้ายของตอนนี้ครับนิสัยประจำวันอย่างที่แปดที่ควรค่าแก่การทำตาม นิสัยนี้มาจากเฮราคลิตุส นักปรัชญาชาวกรีกยุคก่อนโสเครติส นิสัยที่น่าทำตามในแบบของเขาก็คือ จงยอมรับการเปลี่ยนแปลง เฮราคลิตุสมีแนวคิดที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นลักษณะที่แท้จริงของสรรพสิ่ง ทุกสิ่งเป็นอนิจจัง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไปเป็นธรรมดา เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น สิ่งนั้นก็จะแปรสภาพไปสู่อีกสภาพหนึ่ง เช่นจากเด็กเป็นผู้ใหญ่และกลายเป็นคนแก่ในที่สุด มนุษย์ไม่สามารถดำรงตนให้หนุ่มสาวได้ตลอดเวลา สิ่งที่ดีที่สุดหรือสิ่งที่เลวที่สุดก็ไม่อาจจะอยู่ค้ำฟ้าเช่นกัน ทุกสิ่งจึงต้องไหลเปลี่ยนไปตามกระแส ดุจสายน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ไหลกลับ เช่นเดียวกับน้ำในแม่น้ำที่เรายืนอยู่ ย่อมไม่ใช่แม่น้ำสายเดิม เพราะแม่น้ำสายใหม่จะไหลมาแทนที่อยู่เสมอ โลกนี้จึงไม่มีอะไรที่คงที่ ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอน นอกจากการเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งต้องเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ ไม่อาจอยู่ดังเดิมได้ตลอดกาล ในชีวิตประจำวันของเราชีวิตนั้นก็แปรเปลี่ยนเช่นกัน แทนที่เราจะพยายามยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถคงอยู่ได้ เราควรยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา มันเข้ามาแล้วก็จะผ่านไปในไม่ช้า การยอมรับแบบนี้ครับ จะทำให้เรามีความสงบอยู่ในจิตใจ สามารถมีจิตใจที่ปล่อยวางได้ เมื่อใจของเราเกิดการปล่อยวาง มันก็คลายทุกข์ได้ ดังนั้นครับ เมื่อเวลาผ่านไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จงมีใจที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่คือ แปด นิสัยในชีวิตประจำวันที่ควรค่าแก่การทำตามอย่างยิ่งจากนักปราชญ์ระดับโลก ผมขอสรุปสั้นๆให้ฟังอีกครั้งนะครับ หนึ่ง จงฝึกให้ความดีเป็นพื้นฐานของจิตใจแบบอริสโตเติล ที่ว่าคุณธรรมนั้นเป็นทักษะของความดีที่คนเราควรพยายามทำให้ดีตลอดทั้งชีวิต สอง จงใช้เวลากับเพื่อนของคุณให้มากขึ้น อริสโตเติลมีความคิดที่ว่ามิตรภาพที่ทุกคนควรมีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจก็คือ มิตรภาพที่คนสองคนเห็นคุณค่าของกันและกัน ไม่ใช่เครื่องมือที่หยิบฉวยเอาผลประโยชน์เพื่อจุดสำเร็จของคนใดคนหนึ่งเท่านั้น สาม จงใช้ชีวิตดั่งสายน้ำจากปรมาจารย์เล่าจื่อ เพราะหากคนเราใช้ชีวิตดั่งสายน้ำ เราจะสามารถเป็นคนที่สามารถปรับตัวได้กับทุกปัญหาทุกสถานการณ์ที่เราเจอ สี่ อย่าเกียจคร้านที่จะก้าวเดินแบบเซอร์เอินเคียเคอร์กอร์ ที่การเดินนั้นทำให้เขาเอาชนะข้อบกพร่องด้านสุขภาพ ด้านวิตกกังวลในใจ แถมยังได้ครุ่นคิดความคิดต่างๆออกมาเป็นงานเขียนที่งดงามได้ ห้า จงมอบพลังงานดีๆให้กับตัวเองและผู้อื่นแบบบารุกสปิโนซา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงถึงกัน หากเราส่งพลังงานดีๆให้กับตัวเราเองและผู้อื่น ก็เป็นไปได้ว่าสิ่งดีๆนั้นจะถูกดึงดูดเข้ามาหาตัวเรา หก จงหมั่นตรวจสอบเป้าหมายชีวิตและความเชื่อของคุณแบบโสเครติส จงเป็นคนที่เปิดกว้างทางความคิด อย่าเพียงแต่ยึดติดกับความคิดเดิมๆที่มี เปิดรับความคิดความเชื่อความรู้ใหม่เสมอ แล้วรู้จักตั้งคำถามกับสิ่งที่มองดูแล้วไม่ถูกต้อง เจ็ด จงเป็นคนที่คนอื่นคาดหวังให้น้อยลง แต่จงเป็นคนที่คุณอยากเป็นให้มากขึ้นแบบฟรีดริช นิเชอและ แปด ครับ จงยอมรับการเปลี่ยนแปลงแบบเฮราคลิตุส เพราะทุกสิ่งเป็นอนิจจัง เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วดับไปเป็นธรรมดา ทุกนิสัยเป็นนิสัยที่ควรค่าแก่การปฏิบัติตาม แต่ฟังอย่างเดียวคงไม่เห็นผล เราต้องนำไปปรับใช้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller ครับ พบกับสาระดีๆในอารมณ์สบายๆ แบบนี้ได้เป็นประจำ ชอบกันเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือมาคอมเมนต์ทักทายกันได้ ทุกๆกำลังใจของคุณมีความหมายต่อช่องนี้เสมอนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ